ผมขอตัวนิดนึงแล้วกันนะฮะลงไปหวดกับเพื่อนเจ้าสาวสักน,นิดนึงแล้วกันัน <laughs> นี่เพื่อนเจ้าสาวนะครับไม่ใช่เจ้าสาว ดีท,ทักใจไปยังเพื่อนเจ้าสาวด้วยนะครับไปพูดพัางตำเพลงกันก่อนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว,ยวครับดาบไปพูดพัางตำเพลงกระโดดขึ้นรถเลย วัสดีท่าน,นับยังเออทีมมาเจ้าสาวด้วยนะครับแล้วองค์นีส้สวยงามลือเกินเห็นแล้วอยากแต่งงานมั่งเลยเนีย่ยเบ๊ะครับใ่เลนหรือกระป๋องนมล่ะใหญ่ยังไงเด้ ข้อมันนะครับบางองการหาหันมานะครับเดินไปสักคีพย